ฟางชูหลาน สุนัขควรรู้จักหมอบลงกับพื้น และอย่าแย่งอาหารจากเจ้าของของมัน จุนเจีย ไล่มันกับแม่บ้านคนนั้นออกจากบริษัทเดี๋ยวนี้เลย คุณฟู่ ฉันว่าเธอไม่ได้ตั้งใจหรอกค่ะอย่าไล่พวกเราออกเลยนะคะ ถ้าเธออยากอยู่ต่อก็ได้ ยังไงซะแม้ว่าฉันจะไม่ชอบรับของขวัญเท่าไหร่ แต่ถ้าเธอเต็มใจที่จะให้ฉันก็คงไม่ปฏิเสธ ตราบใดที่มันมีค่ามากพอนะนะนี่นี่คือ
ฟู่ซือหลานคุณกล้าเรียกสินบนแบบนี้เลยเหรอ
สินบนบ้าบออะไรคุณฟู่อุตส่าห์มีน้ำใจและให้โอกาสพวกเธอนะคนจนๆอย่างพวกเธอนะไม่รู้จักคุกเข่าขอบคุณคุณฟู่แต่ยังกล้าโวยวายอีกเหรอ
เสี่ยวจุนเจียเราก็คนเหมือนกันทำไมถึงดูถูกคนอื่นแบบนี้
ทำไมฉันถึงดูถูกเธอล่ะเพราะฉันเป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคลและคุณฟู่เป็นผู้อำนวยการแผนกส่วนเธอล่ะเป็นแค่แม่บ้านกระจอกกระจอกไร้อำนาจ มัวยืนทำอะไรอยู่ทำไมไม่คุกเข่าขอโทษคุณฟู่ล่ะ
อยากให้ฉันคุกเข่าขอโทษเธอเหรอฝันไปเถอะ
เธอจะไม่คุกเข่าใช่ไหมก็ได้ งั้นฉันจะอัพคลิปนี้ลงโซเชียลก็แล้วกัน นี่ไง
ทำไมคุณถึงมีคลิปนี้ล่ะ
<laughs> แหม่แหม่ แม่บ้านสาวหน้าตาดีแต่ดันเป็นหัวขโมยถูกเปลื้องผ้าทำโทษน่าสนใจใช่ไหมล่ะ <laughs>
ผู้จัดการเสี่ยว ฉันขอร้องละค่ะ ถ้าทำแบบนี้จะทำลายเธอนะคะ
งั้นก็บอกให้เธอคุกเข่าต่อหน้าพวกเราสิ
ฉันจะไม่มีวันคุกเข่าให้กับคนอย่างคุณหรอก
ผู้จัดการเสี่ยว ฉันทำเองค่ะ
พี่ชุนเมย
ยกโทษให้เรานะคะ
พี่ชุนเมย พี่ชุนเมยลุกขึ้นเร็วพี่ชุนเมย
คุณฟู่ เราผิดไปแล้ว ยกโทษให้เราด้วยนะคะ ฉันขอร้องล่ะ
พี่ชุนเมยฉันไม่กลัวเธอหรอกรีบลุกขึ้นเร็ว
ไม่ได้หรอกน้องฟาง ถ้าคลิปถูกโพสต์ลงโซเชียลจริงๆแล้วก็เธอจะเสียหายมากนะ ฉันไม่ได้คุกเข่าเพราะว่ากลัวแต่ฉันไม่อยากให้เธอต้องเสื่อมเสียต่างหากล่ะ
เสี่ยวจุนเจียฉันขอสั่งให้คุณลบคลิปของฉันเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นคุณจะไม่มีโอกาสได้ลบมันอีกเลย
เธอเนี่ยนะ อย่างเธอจะทำอะไรได้ถ้าฉันไม่ลบล่ะเธอจะทำอะไรฉันน่ะ
เสี่ยวจุนเจียคุณรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
ต้องรู้สิประธานฟางใช่ไหมโอ้ยโอ้ยจะกลัวจนตัวสั่นแล้ว
คุณ
ฟางชูหลานมุกปลอมตัวเป็นประธานฟางไม่ได้ผลหรอกเธอไม่อยากคุกเข่าใช่ไหม ฉันมีวิธีที่จะทำให้เธอคุกเข่าเอง อะไรเนี่ย เธอทำกระเป๋าฉันเสียหายหมดเลยชดใช้มาซะ ตายแล้ว นี่คอลเลกชันใหม่ของแนนในฤดูกาลนี้นี่นา ราคาตั้งล้านกว่า ติงชุนเมย แค่ค่ารักษาลูกสองแสนหยวนเธอยังไม่มีปัญญาจ่าย งั้นกระเป๋านี้คงไม่มีปัญญาจ่ายสินะ แต่ว่า ฉันไม่ได้เป็นคนทำนี่คะ เธอทำเองต่างหาก เธอหมายความว่ายังไง ฉันเห็นกับตาเลยนะว่าเธอน่ะ เอากรรไกรมาตัด ทุกคนก็เห็นเหมือนกันใช่ไหม ใช่ค่ะ ฉันเปล่านะ ฉันไม่ได้ทำนะคะ ได้โปรดเชื่อฉันเถอะค่ะ
ยูนานา ฉันไม่ได้อยากเปิดเผยตัวตนเร็วขนาดนี้ แต่เธอบังคับให้ฉันต้องทำ ชินมู่ มาที่แผนกบุคคลเดี๋ยวนี้เลย